เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
22 กันยายน 2563 ที่หอประชุมอำเภอวังโป่ง นายนาวิน สังฆมาในอำเภอวังโป่ง นำหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและพระสงฆ์ร่วมกันบริจาคโลหิตโดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลเพชรบูรณ์สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวังโป่งและโรงพยาบาลวังโป่งร่วมกันออกหน่วยรับบริจาคโลหิตอวัยวะดวงตาและร่างกายซึ่งมีผู้บริจาคในครั้งนี้จำนวน190 รายจากยอดรวม228 รายได้โลหิตจำนวน 76,000 ซีซีมีผู้บริจาคดวงตาจำนวน5รายบริจาคอวัยวะจำนวน4รายโดยมีองค์การบริหารส่วนตำบลวังสารให้การสนับสนุนอาหารมอบให้แก่ผู้มาบริจาคโลหิตในครั้งนี้